Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock ในเวลากับผม Mister Morgan วันนี้ก็มาแนะนำเรื่องของการเล่นกีต้าร์กันอีกนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ มือใหม่ ผมเน้นที่มือใหม่นะครับ เรื่องของการดันสาย ที่เพี้ยน เอ้ยมันยังไงมันถึงเพี้ยนนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ย คือ ดันแล้วมันเสียงไม่ถึง อ่ามันมัน มันทำยังไงก็ไม่ถึงแล้วมันติดนิสัยด้วยนะ บางคนเนี่ย เล่นมายังไงก็ดันสายไม่ถึง เออมันเป็นเพราะอะไร เพราะหูที่เราฟังเนี่ย เราฟังเสียงมันไม่ มันเหมือนกับว่าจับจับไม่ได้ว่าเสียงนี้มันเป็นยังไง การดันสายเนี่ยมันเพื่ออะไร เรามาดูกันก่อนดีกว่า ดันสายเป็นยังไงเป็นแบบไหนนะครับ เช่น การดันสายคือเราดีดแล้วก็ ดันสายนี้ให้มันขึ้นมานะครับ ถ้าการสั่นสายเป็นอย่างนี้ นี่คือสั่นสายนะครับ คือมันจะคู่กันแหละ ทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการดันสายก่อน ดันสายมีหลายรูปแบบนะฮะ มีหลายเทคนิคมากที่เขาใช้กัน เช่น ดีดแล้วดัน หรือ ดันไปก่อนแล้วดีดแล้วปล่อยลงมา หรือพร้อมกันเลย ดีดแล้วก็ดัน ทีนี้ดันสายยังไงบ้าง เช่นดันไป ครึ่งเสียงหนึ่งเสียงเสียงครึ่ง เอาง่ายๆ เช่นทำไมต้องดันสาย เอางี้ดีกว่า ถ้าผมจะเล่นโน้ต เช่นจากตัวนี้นะฮะ นี่คือตัว F ผมต้องการเล่นโน้ตตัว G ถ้าไม่ดันสายจะเล่นยังไง ก็จะเล่นอย่างนี้ หรือ แต่ถ้าดันสายก็คือ อ่า ทีนี้หรือผมต้องการเล่นตัวโน้ตตัวโดหรือ C เนี่ยนะฮะ แต่ผมดีดที่ B แล้วดันขึ้นมาที่ C ดีดที่ D แต่ให้เสียงไปเป็นที่ E ก็คือ ฉะนั้นเราอยากจะรู้ว่า มันเป็นยังไงก็ฟังว่าเสียงที่เราดันขึ้นไปไปเท่ากับเสียงโน้ตไหม เสียงก่อนหน้านะครับ เช่น ดันสายจาก A ไป B จำเสียง B ไว้ เห็นไหมฮะ คือจำเสียงตัวนี้ไว้ แล้วเราดันจาก A ไป B มันจะมีเทคนิคและลูกเล่นทำให้เสียงมันโหยหวนขึ้นหวานขึ้นดุดันขึ้น เช่นจากที่เราเล่น มันก็อาจจะเป็น เห็นไหมฮะ ถ้าเราเล่นอย่างนี้ ก็คือเทคนิคหนึ่งนะครับ หรืออย่างนี้ ก็เป็นเทคนิคหนึ่ง แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือ เราต้องให้เสียงเนี้ยมาเป็นเสียงนี้นะครับ คือดันเสียงจากตรงนี้ ถ้ามันไม่ถึงเป็นยังไง เช่น เราดัน มันจะเกิดเพี้ยนและ ไม่ถึงโน้ตของมันนะครับ ถ้าเราต้องการให้ถึง เช่นเราเล่น สมมติผมเล่นอย่างนี้ จริงๆอยากให้ได้ถึงตรงนี้ แต่ดันมานิดเดียวไม่ถึง หรือเช่น อยากให้ได้เสียงที่ C แต่ผมดันจาก B เนี่ย เกินไป เสียงก็จะเพี้ยนไปได้จากที่เราเล่นนะครับ ฉะนั้นเวลาเราจะดันสายให้เสียงมันขึ้นไปตรงไหนเนี่ย เราก็ดูว่าจาก F เราต้องการให้เป็น G ก็คือหนึ่งเสียง เราเล่นอย่างนี้ได้ไหม ได้ แต่มันก็ไม่ ไม่ใช่อารมณ์ที่เราต้องการไง ฉะนั้นเราอารมณ์ที่เราต้องการคือ บางคนดันไปเสียงครึ่ง เสียงมาถึงนี่ ดันเกินไป ให้มันเสียงมันมากขึ้นไป เขาก็ใช้กันนะครับ แล้วแต่เราจะไปสร้างสรรค์ ฉะนั้นเวลาอยากจะรู้ว่าเสียงมันเพี้ยนไหม บางคนไม่รู้ฟังไม่ออก ก็พยายามฝึกด้วยการดูว่าที่เราดันสายต้องการเสียงเนี่ยครึ่งหนึ่ง หนึ่งเสียงหรือเสียงครึ่ง ถ้าครึ่งหนึ่งจาก B ไป C ก็ ถ้าหนึ่งเสียงก็จาก A ไป B อย่างนี้ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นก็ลองฝึกดูเวลาเราจะเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนมันอยู่ที่ว่าเราไปเล่นกับเพลงนั้นด้วยในคีย์นั้นในคอร์ดนั้น สมมติเราเล่นคอร์ด C เราก็ต้องให้อยู่ในคีย์ C สมมุติว่าเราดันสายขึ้นไปแล้วมันพลาด ไม่ถึงนะครับ เสียงมันก็จะไม่ลงคอร์ด มันทำให้เราเพี้ยน เวลาไปเล่นกับคนอื่นนะฮะ หรือแม้กระทั่งอย่างจุดที่มันไกลๆอย่างนี้ มันยาก นั่งเล่นกับยืนเล่นต่างกันนะ ยืนเล่นเนี่ย เวลาเราเล่นสายข้างในเนี่ย โอ้โห ช่องในในเนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะเล่นยากเหมือนกันนะ บางทีอาจจะไม่ถึง ฉะนั้น ต้องฝึกบ่อยๆ เอ่อ ถ้า create งานก็ create งานใน ในที่ที่คุณทำได้อะ แล้วค่อยๆ ปรับไปนะครับ โอ้ ศิลปินเยอะแยะมากมาย เวลาเขาทำเพลงเขาเราก็ต้องไปนั่งฝึกนะครับ เช่น อ่ะ สมมุติว่า คิดโซโล่มาแล้วเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เล่นได้เลยนะครับ บางคนก็ต้องนั่งฝึก อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเวลาเราไปคิดเพลงอ่ะ เราก็ต้องหาวิธีที่เราเล่นได้ นะครับ แล้วก็ดูขีดจำกัดของความสามารถของเราด้วย แล้วก็ พยายามใช้หูฟังให้ดีว่า เนี่ยมันเพี้ยนหรือไม่เพี้ยน นะครับ เวลาเราเล่นเนี่ย ทีนี้พอการดันสายแล้วมันจะไปคู่กับการเขย่าสายหรือสั่นสายเนี่ย บางคนสั่นไปสั่นมา สั่นสะเพี้ยนไปซะงั้น <laughs> อ่ะ ลองไปฝึกกันดูนะครับว่าเราจะดันสายยังไงไม่ให้เพี้ยนฟัง นะครับ หนึ่งเสียง ครึ่งเสียง ดันก่อนแล้วค่อย ดีด ดีดพร้อมกัน ดีดก่อนแล้วค่อยดัน เห็นไหมฮะ เทคนิคเหล่านี้เป็นเทคนิคพื้นฐานของมือกีต้าร์ซึ่งยุคไหนๆก็ใช้กันนะครับ ไปฝึกไว้ไม่เสียหาย ดันสายเพี้ยนไม่ว่าใครก็ตามอ่ะมันเพี้ยน <laughs> ในบางยุคเขาก็ไม่ค่อยดันสายเขาจะอาจจะเล่น ว่ากันไปนะครับ แต่อีกยุคหนึ่งเน้น ฉะนั้นการดันสายถือว่าเป็นการใช้ฝีมือพละกำลังของนิ้วเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ลองไปฝึกกันดูนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย